สวัสดีครับ วันนี้นะครับหมอเพียวหรืออาจารย์ทองเพียวนะครับ จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในลายมือนะครับใครอยากดูดวงก็สามารถที่จะทักทายนะครับอาจารย์ทองเพียวได้นะครับ สำหรับเส้นแรกนะครับเขาเรียกว่าเส้นเกาะนะครับเกาะที่มีบางทีมันก็จะเป็นเหมือนลูกโซ่เนาะ ลูกโซ่ อ่าถ้ามันปรากฏขึ้นในลายมือก็แสดงว่าจะเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนขึ้นในชีวิตนะครับ อ่าข้อสองนะครับจะเป็นเส้นนะครับเส้นราบเรียบนะครับเป็นเส้น เส้นที่บอกถึงอุปสรรคนะครับอ่าเส้นที่สามเป็นฉากตั้งนะครับจะหมายถึงความสำเร็จนะครับเส้นที่สี่จะเป็นกากบาทนะครับบอกถึงนะครับ อ่ากากบาทนี่จะเป็นความมั่นคงนะครับ เส้นจุดจะหมายถึงโชคลาภนะครับเส้นตาตะแกรงจะหมายถึงอุปสรรคนะครับเส้นที่เจ็ดก็จะเป็นคดีความการล้มละลายอะไรอย่างนี้นะครับ เส้นที่แปดจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ความสามารถชัยชนะในการนะครับ ชัยชนะในการทำงานนะครับทำธุรกิจนะครับ